สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันศุกร์ที่ 13 กรกฎาคม 2555 ค่ะ มาดูหน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ หุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้นโฟกัสค่ะ โดยล่าสุดนะคะ บริษัทมีการรับก่อสร้างหลายโครงการค่ะ อาทิเช่นคอนโด MJD หรือ Equinox นะคะ มูลค่า 578 ล้านบาทค่ะ และอื่นๆนะคะ สะสมรวมกัน 1,559 ล้านบาทค่ะ โดยทั้งนี้นะคะ ในช่วงไตรมาสที่ 1 ค่ะ ก็รับรู้รายได้เข้าไปแล้วนะคะ ประมาณ 200 ล้านบาทค่ะ และคาดว่าจะมีการรับรู้เพิ่มเติมอีกราวๆ 600 ล้านบาทในช่วงที่เหลือนะคะ รวมทั้งจะมีการโอนคอนโดที่ศาลาแดงจำนวนหนึ่งค่ะ คิดแล้วนะคะ น่าจะมีรายได้ทั้งปีราว 1,235 ล้านบาทค่ะ ซึ่งมากที่สุดในรอบ 10 ปีก็ว่าได้ และถ้าให้อัตรากำไรเฉลี่ยที่ 6% ใกล้เคียงกับไตรมาสที่ 1 ก็จะมีกำไรราวๆ 75 ล้านบาทค่ะ ซึ่งดูเหมือนไม่มากนะคะ แต่ถ้าเกิดคิดเป็น EPS ได้ถึง 60 สตางค์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากคำนวณมูลค่าหุ้นนะคะ เป็น แล้วก็เห็นต้องบอกว่า น่าดูมากเลยค่ะ เพราะว่าราคาที่ PE เพียง 6 เท่าต่ำกว่ากลุ่มรับเหมา 25 เท่า หรือกลุ่ม MAI 15 เท่านะคะ ซึ่งจะได้ราคาเหมาะสมแบบถูกๆ และ Conservative แบบสุดๆ ก็คือประมาณ 3.60 บาทค่ะ โดยตอนนี้นะคะ ก็สัญญาณกราฟก็ ค่อนข้างสร้างเป็นรูป V-shape แล้วค่ะ มีเป้าหมายตอนนี้นะคะ มีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นไปจนถึงระดับ 2.50 บาทได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเทียบราคากระดานเพียงแค่นี้ ต้องบอกว่าหนทางอีกยาวไกลค่ะ ซึ่งน่าสนใจเพราะว่าสถานะทางบริษัทดีขึ้นแล้วก็กราฟก็ดีอีกด้วยค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปนะคะ ที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้นลีค่ะ โดยหุ้นตัวนี้นะคะ ประเด็นหลักก็คือเรื่องผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่ 1 โตค่อนข้างมาก และที่น่าสนใจก็คือนักลงทุนติดตามคอลัมน์ก็คือเรื่องราคาถั่วเหลืองพุ่งขึ้นนะคะ ทำให้กากถั่วเหลืองเนี่ยวิ่งขึ้นนิวไฮซึ่งส่งผลดีแต่ แก่ผู้ผลิตอาหารสัตว์ค่ะ ส่วนลีเป็นผู้นำเข้าอาหารสัตว์จำพวกไก่หมูจากทั้งในและต่างประเทศนะคะ ซึ่งสต็อกสินค้าอยู่ราวๆ 60-90 วัน ซึ่งจากกราฟของราคาถั่วเหลืองราคาข้าวโพดนะคะ ถ้าเกิดเทียบราคาลีก็จะเห็นว่ามี การเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือราคาผลิตที่เป็นวัตถุดิบของอาหารสัตว์นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งล้ำหน้าไปไกลค่อนข้างมากแค่ระยะเวลาเพียงแค่เดือนเดียวนะคะ นั่นก็หมายความว่า เข้าสินค้าของบริษัทจะมีราคาถูกกว่าราคาที่พุ่งขึ้นไปราว 10-25% ค่ะ และก็จะทำให้ผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่ 2 นี้นะคะ ออกมาเติบโตอย่างโดดเด่นค่ะ ขณะที่ราคาหุ้นยังถือว่าย่อตัวรอบนี้ยังไม่สะท้อนปัจจัยบวก ดูจากกราฟกำลังฟื้นตัวเป็นกระทะหงายอย่างชัดเจนค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะคือสัญญาณ MACD ค่ะตอนนี้นะคะ มีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้น หากวิ่งผ่าน 3 บาท 72 สตางค์ก็จะมีโอกาสเกิดสัญญาณซื้อรอบใหม่เช่นกัน ส่วนแนวต้านมีลุ้นผลประกอบการมองไปถึง 4 บาท 30 สตางค์ค่ะ โดยถ้าหุ้นดีพื้นฐานแกร่งแค่ไหน หากนักลงทุนไม่มั่นใจก็ควรที่จะกำหนดจุดตัดขาดทุนเอาไว้ค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ HMPRO ค่ะ ซื้อเมื่ออ่อนตัว ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 12 บาท 10 สตางค์ถึง 12 บาทค่ะ หุ้นตัวต่อไป TGCI ซื้อเล่นสั้นนะคะ ให้กรอบราคาไว้ที่ 4 บาท 8 สตางค์ถึง 4 บาท 6 สตางค์ค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้ายสิริซื้อเล่นสั้นค่ะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 2 บาท 26 สตางค์ถึง 2 บาท 24 สตางค์ค่ะ ทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างค่ะ ได้แก่หุ้นสีไทยหาจังหวะขาย ให้กรอบราคาไว้ที่ 15 บาท 80 สตางค์ถึง 15 บาท 70 สตางค์ค่ะ TPP นะคะ หาจังหวะขายค่ะ มองกรอบราคาเอาไว้ 12 บาท 20 สตางค์ถึง 12 บาท 10 สตางค์ และหุ้นตัวสุดท้ายของวันนี้ได้แก่ BMCL ค่ะ หาจังหวะขาย ประเมินกรอบราคาเอาไว้ที่ 63 สตางค์ถึง 62 สตางค์ค่ะ และรายการเมนูหุ้นร้อนนะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ และนักลงทุนนะคะก็สามารถติดตามโฉมใหม่ของรายการเมนูหุ้นร้อนได้ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปทางช่องทาง e-Investor Channel ค่ะ โดยรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ สำหรับนักลงทุนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามรายการนี้กันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ